ข้าวหมากไหมจ๊ะ ครบ 3 คืนแล้วน้ำก็จะนองแบบนี้ละจ้า น้ำฉ่ำๆแบบนี้เลยจ้ะ ข้าวหมากข้าวเหนียวดำนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ มีสารโปรไบโอติกนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่ปรับลำไส้ของเราให้ขับถ่ายปกตินะคะ และยังช่วยให้หลับลึกด้วยนะ ข้าวหมากมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ อยากจะให้ลองทานดูนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นยายโรสเขียนสูตรทิ้งไว้ให้นะ ทั้งข้าวขาวและข้าวดำนะ ข้าวดำจะทำยากมากๆเลยนะคะ แต่ก็เขียนสูตรไว้อย่างละเอียดเลย ใช้สูตรที่ยายโรสเขียนไว้ให้นะ ทุกคนนี่ดูน้ำดูน้ำนะ อื้อหือ กลืนน้ำลายเลยค่ะ นี่ยายโรสกดน้ำไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ยายโรสกดน้ำ อื้อหือ น้ำลายไหลค่ะ กดไว้ทำไมล่ะคะ กดไว้กินค่ะ เนี่ยค่ะ คงไม่ต้องบอกนะคะว่ากินน้ำฉ่ำๆแบบนี้ กินน้ำเพียวๆแบบนี้นะคะ ร้อนไปถึงท้องเลยจ้า อร่อยนะคะ ชื่นใจ สูตรของเรานะคะ จะไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไม่เปลืองแป้งด้วยนะ ใครที่อยากจะลองทำดู ลองทำดูนะ ยายโรสเขียนสูตรไว้ให้อย่างละเอียดเลย และตอนนี้แป้งเขาจัดโปรอยู่นะ 20 แถม 20 ต้องบอกว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ทำตามที่ยายโรสเขียนไว้ให้นะ สูตรที่ยายโรสเขียนไว้ให้นะคะ เอาแบบว่าเป๊ะๆเลยนะ ใครทำไม่เป็นก็ทักมานะ ทำขายได้เลยนะคะทุกคน อื้อหือ ฉ่ำจ้ะ